สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ดูแลเรื่องสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ แต่ความเร่งรีบในชีวิตประจำวัน ความเครียด ทำให้การขับถ่ายของผมไม่ค่อยจะเป็นเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งผมมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีท็อกยี่ห้อไฟโตวี่ นอกจากจะทำให้ผมขับถ่ายเป็นเวลาแล้ว ยังช่วยลดพุงที่หน้าท้องของผม และลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วย วิธีการชงดื่มก็ไม่ยุ่งยาก เพียงฉีกซอง เทลงในน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็น คนให้ละลายก็สามารถดื่มได้ทันที ไฟโตวี่มีกลิ่นหอมของกีวี รสชาติอร่อย ดื่มง่ายแล้วก็ปลอดภัย ให้ไฟโตวี่เป็นผู้ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพเหมือนกับผม โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ